Ready clear ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมจะสั่ง
ใครไม่อยาก
Ready hot eye and
แต่อยากให้เข้าไป แล้วพี่เคจะพูดทำไมพี่ก็บอกบังคับไปเลยทุกคนต้องลอง โอ้ย
Ready.
พระเอก โอ้ยเดี๋ยวบอกไปอ้วกแป๊บ เจ๊ เจ๊หนูไม่ได้คุยกับเจ๊
ดูนะครับดูนะครับ
Stand by.
อันนี้เขาเรียกมือชำนาญ อันนี้เขานักกีฬาแล้วอ้าวใครไปตั้งเพจเขาอ่ะ
1 point down 0 point down 0 point down
อยากให้ทุกคนนะไหนๆ
เป็นคะแนนนะครับ อันนี้เวลานะ 13.67 แต่เขา1 point down เขายิงออกไปนอกโซน วงกลมไปนิดนึง เวลาหรือคะแนนที่ได้ก็คือ 14.67 บวกจากนี่ไป 1 วินาที เนี่ยยกตัวอย่างนะครับ